สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะฮะมา ชมวิธีการเปลี่ยนนะ ก็เรียกว่าที่รองนั่งชักโครกครับของเขาเสียนะครับ เสียแบบอาจจะล็อกไม่สนิทหรือไม่ก็อาจจะแตก นะ ชำรุดอะไรเงี้ยนะผมจะพามาดูวิธีการทำเพื่อที่จะไม่ให้พลาด ในการที่จะ ขนาดของเขานะจากขนาดเดิม แล้วก็ไปซื้อที่ห้างหรือกับร้านนะครับเพราะว่า บางทีเราไปซื้อมาผิดเราจะต้องไปเปลี่ยนนะฮะเสียเวลานะฮะเราใช้มีวิธีการในการทำเพื่อจะได้รู้ขนาดที่แท้จริงหรือขนาดที่ใกล้เคียงนะครับเอามาได้นะครับ ไปชมกันครับเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับในห้องนี้ก็อีกห้องหนึ่งครับแม่บ้านก็ทำเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่เก็บรายละเอียด นะเอาน้ำเอากระดาษเอาสบู่มาวางไว้เรามาดูกันครับตรงที่เราจะซ่อมแซมนะครับเป็นชักโครกนะฮะชักโครก เห็นไหมครับเนี่ยมาแล้ว นะฮะ อันนี้เปิดฝาไว้อยู่นะครับแต่ว่าเราเอาลงมาดูเราจะเห็นเลยนะครับนี่ นะครับรอยตัวนี้แตกเพราะว่าการกดทับการนั่งของ ผู้มาพักเนี่ยมันไม่เสมอกันน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับถ้าเราจะซ่อมก็ซ่อมได้นะฮะ แต่เราใช้กาวนะฮะ ใช้กาว ทาตรงนี้แล้วก็ซ่อมได้แต่จะอยู่ไม่นานนะ อยู่ไม่นานนะครับดังนั้นเรามีโอกาสก็เปลี่ยนได้เลยครับตรงนี้นะครับราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ทีนี้เราอยากรู้นะครับว่าขนาดของเขาเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ยเรามีวิธีนะครับ นะฮะเราก็ จะต้อง เอาเปิดฝานี้ขึ้นแล้วเราก็จะเอา กระดาษนะครับมาวัดนะตรงนี้แล้วก็เอาดินสอหรือปากกาเขียนวงให้ได้ขนาดนี้เพราะว่าถ้าเราวัด ขนาดไปแล้วถ้าได้ขนาดไม่มีขนาดเท่านี้เราขนาดใกล้เคียงมันก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็หากระดาษลังนะเห็นไหมครับแล้วก็กรรไกรนะครับ กรรไกรนะครับ ไป ข้างในกัน เราก็วางลงตรงถุงเลยครับ วางลงตรงถุงเลย ทีนี้ เราก็ใช้ปากกานะครับ ปากกาวงเลยครับวงตามนี้ ใช้ปากกาวงนะฮะเราต้องวงข้างล่างนะครับ ครับเราต้องวงด้านล่างนี้นะครับ ตามขอบปากเขานี่นะครับ นี่นะครับวง สีดไปเรื่อยๆนะครับให้ดูนะครับ ติดตามนี้นะครับ ติดตามนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะได้วงนะครับเราขีดด้านล่างนะฮะ ขีดด้านล่างก็ได้วงแล้วครับ นะเราขีดด้านล่าง ก็นี่คือขนาดที่แท้จริงของเขานะครับ ขนาดที่แท้จริงนะฮะเห็นไหมครับ ได้ขนาดที่แท้จริงของเขาแล้ว นี่นะครับเราได้ขนาดที่แท้จริงของเขาแล้วนะครับนี่ โดยปากกาแล้วเราก็ตัดครับ ตัด ใช้กรรไกรนะกรรไกรตัด นี่นะครับเมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ขนาด นะขนาดแบบนี้นะครับ นะฮะตามสภาพจริงของเขานะที่เห็นนะครับเราก็เอาไปเทียบกับที่ห้างนะครับหรือที่ร้านที่เขาขายนะครับ <coughs> ขายฝารองนะฝารองนั่งชักโครกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันที่ห้างกันนะไปเปรียบเทียบนะหรือถ้าไม่ได้ขนาดตามนี้เราก็ใช้ขนาดที่ใกล้เคียงก็แล้วกัน นะฮะเพราะว่าบางรุ่นนะบางยี่ห้ออาจจะมีไม่เหมือนกันอาจจะ หมดไปแล้วก็ได้เขาขายนะครับอันนี้เราชักโครกก็นานแล้วหลายปีนะครับ มาแล้วครับโอเค ตอนนี้เราเข้ามาในห้างแล้วครับ ครับก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับตามราคาเห็นไหมครับ นะตามราคาเลยนะครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะฮะเห็นไหมครับ นะฮะมีให้เลือกเลย เพื่อนๆก็ได้กระดาษมาเห็นไหม นะมีกระดาษมาแล้ว นะมีกระดาษมาแล้วก็วัดได้เลยครับ วัดได้เลยว่าอันไหนจะพอดีไหม อันนี้เล็กไปอันนี้เล็ก เล็กเล็ก อันนี้ก็ยังไม่ได้ครับด้านข้างเขาอันนี้กว้างกว่านะครับอันนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ครับมาดูอันนี้นะครับ เอามาเทียบครับ อันนี้ก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ด้านข้างเขาก็ไม่ได้นะฮะไม่ตรงกันแล้วก็ด้านหน้าเขาตัวนี้จะมน นะด้านหน้านี้จะมนกว่าแต่อันนี้เขาค่อนข้างแหลมนะฮะเห็นไหมฮะเขาแหลมออกมานะยาวออกมากว่าอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้นี่นะครับนี่ นะฮะนี่ขนาดด้านน่าจะได้มั้งนะดูแล้วตรงนี้เขามนฮะมนกว่าแล้วก็ด้านข้างเขาก็แพนออกเยอะนะครับ คงจะพอดีไหมลองเปรียบเทียบดู นะพอดีเลยครับเนี่ยยี่ห้อนี้พอดีเลย มิดเลยครับ นะฮะ นะใกล้เคียงนะมิดเลยนะครับพี่น้องเราได้มาแล้วครับเนี่ยเราซื้อมาจากห้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับนะฮะ ขนาดเขาก็ ใกล้เคียงแหละนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีการติดตั้ง ใกล้เคียงครับนะเราจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนครับอันเดิมนี้ออกก่อนนะครับแต่นี่เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับข้างหลังตัวเดิมนี่ครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับก็จะมีน็อตอยู่ข้างล่างนะครับเราก็หมุนออก นะหมุนตรงนี้ออกครับ มีสองข้างเลยครับด้านนี้กับด้านนี้ ก็เป็นนั้นว่าเราน็อตด้านหลังนี้ออกแล้วครับสองด้านนี้ครับเราก็ยกออกเลยครับ เขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับอยู่ข้างหลังนะ อันใหม่เหมือนกันครับที่เราซื้อมาก็จะเป็นเหมือนกันเราก็ต้องใส่น็อตขันเกลียวข้างหลังเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับเรื่องนี้นะครับ สกปรกนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็วางลง มันก็จะได้ พอดีนะเกือบพอดีเลยนะครับ น็อตใหม่มาให้ด้วยครับเป็นชุดของเขาเราต้องใช้อันใหม่นี่แหละครับจะดีที่สุด ก่อนอื่นเราก็หงายอันใหม่ขึ้นแล้วเราก็ใส่ แหวนตัวใหม่เขานะครับลงไปนะครับ จะมีตัวประกาศของเขาด้วย ใส่ น็อตยาวนะยาวตัวแม่เขาลงไปก่อนนะครับ เอาให้ถูกร่องนะครับถูกร่องนะลองทำดูนะครับ ให้ถูกร่องเขา ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะเรียบร้อยแล้ว ครับก็ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นแหวนที่เราไปลองด้านล่างนะครับ ทีนี้เราก็ วางนะครับ วางลงไป แล้วก็ลงรู โอเคนะครับ เขาก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาระหว่างนี้แหละครับ แล้วก็ใส่น็อตลงไปนะครับ หมุนน็อตที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ น็อตมีแหวนด้วย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หมุนให้ตึงๆครับตึงๆแล้วนะครับด้านนี้ก็หมุนให้ตึงๆครับด้านนี้หมุนโอเคเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้แหละครับ ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว ก็ถือว่าขนาดที่ใกล้เคียงกันครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงด้วยนะฮะเหมือนกับเขา กดลงของเขาเองได้ด้วยนะครับเขาค่อยๆเลื่อนลง นะฮะเป็นสปริงของเขาเองนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ แทนรุ่นเก่านะ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว นะก็ปิดได้นะฮะอันนี้ก็เป็นสปริงเหมือนกันเปิดลงมาปุ๊บเขาก็จะไหลลงมา ไหลลงมาของเขา ปิดนะครับ อันเดิมก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ ไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะดูเขาเหลืองแล้วครับ อันเดิมเขาเหลืองนะครับมันนานแล้วหลายปีแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับเรียบร้อยแล้วครับกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยครับนะฮะ แชร์ให้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ